ส่วนเรื่องคุณภาพเสียงนะคะ จากการทดลองใส่ฟังเพลงอยู่บน Apple Music แบบปิด Spatial Audio หรือว่า Dolby Atmos เพลงใหม่ Taylor Swift อัลบั้ม The Life of Showgirl เนี่ยนะคะ พบว่าความรู้สึกซีนะคะ มันมีเบสที่หนักกว่าเดิมมากกว่าเดิมก็คือตุ้มตุ้มตุ้มอยู่ในหูเลยค่ะ เมื่อเทียบกับรุ่นที่ 2 ให้ character เสียงแบบกลางๆสำหรับใครที่ชอบฟังสนุกสนุกคิดว่า AirPods Pro 3 น่าจะถูกใจหลายคนมากยิ่งขึ้นเลยค่ะ ส่วนเรื่องคุณภาพของเสียงไมโครโฟนนะคะ เดี๋ยวซีเทียบกัน 2 รุ่นค่ะ
และนี่ก็คือซีก็พูดอยู่ใน AirPods Pro 2 นะคะ ใช้ไมโครโฟนจากหูฟัง AirPods Pro 2 ดูนะคะ พูดพูดพูดดูเป็นยังไงบ้าง อันนี้เป็นโหมด Standard นะคะ ไม่ใช่โหมด Voice Isolation แต่ก็คิดว่าน่าจะ flow พอสมควรนะ โอเคไหมอะ
แต่อันนี้ยังจะมีเสียง ambient อยู่นิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยเออ
นี่ค่ะ AirPods Pro 2 นะคะ ตอนนี้เข้าสู่โหมด Voice Isolation นะคะ วิธีการง่ายๆเลยก็คือเราต้องกดไปที่วิดีโอนะ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็ไปเลื่อนแท็บ Control Setting ลงมานะคะ ตรง Control Center นะคะ แล้วก็กดไปที่การถ่ายให้มันเลือกเป็นการใช้จากไมโครโฟนของหูฟัง AirPods Pro 2 นะคะ ตอนนี้โหมดเป็น Voice Isolation รู้สึกยังไงบ้างคะ รู้สึกว่าชัดไหมคะ และตอนนี้นะคะ เสียงที่คุณกำลังได้ยินอยู่นะคะ ก็คือเสียงที่ถูกอัดจากหูฟัง AirPods Pro 3 ค่ะ ได้ยินชัดเจนกันไหมคะทุกคน ซีกำลังแบบว่าเฮอ AirPods Pro 3 ของซีอยู่นะคะ นี่ค่ะ นี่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 นะคะ และนี่ก็คือการอัดเสียงด้วย AirPods Pro 3 นะคะ เป็นโหมด Voice Isolation นะคะ โหมดแยกเสียงค่ะ เป็นไงคะ เสียงซีดีขึ้นไหมคะ
แต่นะทุกคนแต่มันก็มีเรื่องที่ถูกลดสเปคไปด้วยในรอบนี้นะคะ ก็คือ Apple เนี่ยเขาเคลมอายุการใช้งานในโหมดเปิด ANC ร่วมกับเคส เปิดด้วยกันนะ ใช้งานได้สูงสุด 24 ชั่วโมงเท่านั้น ถ้าเทียบกับรุ่นที่แล้วจะได้สูงสุดตั้ง 30 ชั่วโมง ซึ่งตัวเลขที่น้อยลงมีผลมาจากอะไรใช่ไหมคะ มาจากแบตในเคสที่มีขนาดที่ลดลงด้วย ทั้งที่เคสใหญ่ขึ้น get นะ